ดื้อดื้อดื้อ ดื้อดื้อดื้อ คืนนี้ฉันนวลผ่อง มองแล้วคิดถึงแต่เธอ ตัวฉัน โอ้ยดับไปสิ นาฬิกาปลุกเสียงดังน่ารำคาญ ตื่นไป ไปกินข้าวกัน speedrun speedrun เปิดตู้เย็นออกมา ยัดเข้าไป ปิดตู้เย็น นะ รออาหาร รออาหารร้อน สุกหรือยัง หยิบออกมาโดยไม่ต้องใช้ที่รองมือเพราะว่าพระเอกเราแข็งแกร่ง มันไม่ร้อนสักนิด เปิดทีวีเอาเปิดดิ เออทีวีสะดุด นั่งเก้าอี้แล้วกินข้าว กินเพื่อนกิน speedrun รีบจบ รีบให้ผีหลอก โอเคกินเสร็จแล้วโยนทิ้งให้แม่ล้าง กลับไปนอน ไม่มีอะไรมากมาย อืม ใครแชทมาไม่สนใจไม่อ่านสักนิดทำการบ้านดีกว่า เป็นเด็กขยัน ทำถึงเที่ยงคืนสามสิบแปด ลุกขึ้นมาแล้วไปนอน ไม่ต้องดู TikTok มันดึกแล้ว ลุกขึ้นมาจากเตียง ตอนตีหนึ่งเพื่อไปเยี่ยวไม่ใช่หิวน้ำ ต้องไปกินน้ำ
อ๋อเหรอ
ใช่ คนบ้าอะไรตื่นมาหิวน้ำ ปกติแล้วก็ขี้เกียจไม่ลุกมากินหรอก อ่ะกินน้ำก่อน ดื่มดื่มดิ้งแดงดัง โยนทิ้งไป ให้แม่เก็บ เป็นเด็กดี เข้านอน ไม่ต้องแปรงฟันอาบน้ำ แม่ส่งข้อความมาใครยืนอยู่หน้าบ้าน ไม่รู้เดี๋ยวออกไปดูกัน ไหนดูสิ ฮัลโหล
ผีหลอก
เฮ้ย มันเห็นเราเหรอ เฮ้ย achievement ปลดล็อกเสียงดังอ๋อมันได้ยินไมค์เรามันได้ยินเสียงที่เราพูดผ่านไมค์ มาครับมาหลอกผมหน่อยครับขอเน้นๆ เปิดประตูต้อนรับดีไหม ไม่ มันน่ากลัว เอาประตูหลังดีกว่า เฮ้ย มองไม่เห็น นี่ เอาประตูหลังเลย มา ผมรู้ทัน ผมรู้ทัน มามามาเดินอ้อมไม่ได้ เกมมันไม่ให้ ต้องประตูหน้า เปิดประตูรับแขก หลอกเลยหลอกเลย จบบริบูรณ์